ทีมงานบอกว่ามาเมืองกาญแล้วพี่บอยจะไม่มาน้ำตกเอราวัณได้ยังไง เกาหลีเขาก็มา คันแลนเขาก็มา เนี่ยค่ะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะคะ ที่นี่เขาถ่ายละครกันบ่อย น้ำตกจะเป็นน้ำตกที่แบบมีหลายชั้น เขาบอกชั้นที่สวยก็คือชั้นเจ็ดค่ะ ชั้นสุดท้าย ซึ่งใช้เวลาเดินไปกลับประมาณสามกิโล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟค่ะ เขาให้เดิน เราก็ไม่เดินค่ะ เรานั่งรถกอล์ฟเพราะว่าเราเราอ้วนค่ะ เราจะเดินไม่ไหวนะคะ ก็ใช้บริการรถกอล์ฟ
โอเคเลิศ
ไปสามสิบ กับ สามสิบ ไม่แพงเลย เพราะว่าถ้าแพงเดินค่ะ แค่นั้นเอง เออ เขามีบริการ มีสองทางเลือกก็คือเดินกับนั่งรถ
แต่ถ้ามีเงิน
ถ้ามีเงินควรจะนั่งรถค่ะ ไม่หรอกเราชอบตรงไหนรู้ไหมสวมาอย่างเงี้ยเขาเดินไม่ไหวแล้ว หัวเข่าแบบ อารมณ์หัวเข่ามีปัญหา ก็นี่ไง นั่งรถรถกอล์ฟตรงนี้จากจุดที่เมื่อกี้เราขึ้นรถมาจนถึงจุดสุดท้ายที่กี่โลจ๊ะที่รัก
ประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตรโอ้โหก็อยู่อยู่ไกลอยู่นะเจ็ดร้อยเมตร คือสามสิบบาทสำหรับเจ็ดร้อยเมตรหกสิบบาทก็คือกิโลครึ่งโดยประมาณ แนะนำว่าไม่ควรเดิน แนะนำว่าถ้ามีเงินสามสิบบาทเอง ไม่หรอกก็เป็นสิ่งที่อุทยานเขาบริหารแล้วก็บริการพี่บอยว่ามันก็ดีไงเป็นทางเลือกใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ให้รถเข้ามาก็ถูกต้องที่สุดแล้วจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุข้างใน เนี่ยแล้วรถเขาก็เชี่ยวชาญนะ ไม่ได้ขับง่ายๆ ส่วนใหญ่ฝรั่งเนี่ยเขาจะเดินกันสู้ตายเนาะเขาไม่อยากคำว่าร้อนเหรอคะส่วนกระเทยไทยอย่างฉันก็คือไม่ไหวค่ะ จ่ายเงินนะคะ แรงมากเลยเดี๋ยวมองไปต้นไม้บนภูเขาว่าเจอน้ำตาลหมดเลยเนาะมองไปเนี่ย พี เอ็ม เยอะมาก เพราะว่าไฟไฟมันลุกเนาะพวกเธอพวกเธอไทยสไตล์ก็ต้องแบบนี้นะคะ ถ่ายรูปไทยสไตล์
แล้วก็ไปติดตามปะ
ถ่ายไฟให้ใหญ่หน่อย จะได้ไปติดข้างบ้านให้รู้ว่าฉันมาน้ำตกเอราวัณเวลาเขาอวดกันอะเวลาชาวบ้านเขาอวดกันอะเราเราเดินทางมาเจ็ดร้อยร้อยเมตรนะเมื่อกี้มันไกลนะ เรานั่งรถเหรอคะมาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วมาถึงแล้วชั้นที่หนึ่งไม่เหนื่อยเท่าไหร่ไม่เหนื่อยอ่ะก็เดินมาสบายๆมาชั้นที่หนึ่งแต่น้ำตกมันสวยเธอ มันมีเจ็ดชั้น เธออยากให้เธอเห็นน้ำเห็นปลา มันชิลมาก มันมีความเพลินใจรื่นรมกับชีวิต ต้นหมากรากไม้ก็คือแบบปกคลุมตรงนี้ก็คือเย็นฉ่ำมาก น้ำใสเวอร์ใสเวอร์ใสจริงแล้วในน้ำตก เราให้จะเห็นแบบนี้มันคล้ายๆหินปูนเธอแร่ธาตุมันเป็นหินปูนมาไง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะพาหินปูนมาแล้วมาเกาะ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 น้ำตกเอราวัณมันก็เลยจะกลายเป็นหินคล้ายๆหินปูนมีหินงอกหินย้อย อยู่ที่น้ำตกเอราวัณชั้นที่สองนะคะ เพลินมาก นี่คือการมาน้ำตกนี้ครั้งแรกในชีวิตของแม่บอย เคยเห็นแต่ในรูปได้ยินแต่ชื่อเสียงความสวยงาม วันนี้มาสัมผัสด้วยตาเนื้อแล้วมันก็คือ the best แล้วก็ ภูมิใจอ่ะฝรั่ง มาเยอะมาก มาเป็นร้อยๆคนนะคะ แล้วก็เห็นถึงรอยยิ้มของชาวต่างชาติเวลาเขามาที่นี่เนี่ยเขาเห็น เห็นธรรมชาติบ้านเราเขาลงไปเล่นน้ำ แล้วก็ชื่นชมการจัดการของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติที่นี่นะคะ ก็ดีอะสะอาดไม่มีขยะ ทุกคนทำตามกฎ มีความ safety เรื่องของ ชูชีพ เรื่องของการเดินทางจุดที่มีบันได ไม่อันตรายแล้วก็มองไปเนี่ยจะเห็นถึงอะไรรู้ไหมความปลอดภัยคือเจ้าหน้าที่อุทยานจะซุ่มอยู่ในจุดต่างๆ ซึ่งพี่บอยว่าเอออันนี้น่ารักแล้วก็คอยดูแลเรื่องความ ความเรียกอุบัติเหตุเนาะความปลอดภัยเวลาอุบัติเหตุเกิดขึ้นเขาจะได้เข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อิจฉาคนเมืองกาญนะ กาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่แบบ เออดีเนาะก่อนหน้านี้เราก็เออเขามีเขื่อนเยอะเขามีแพมีแม่น้ำเออแต่นี่น้ำตกก็สวยมากนะคะ สวยจริงเธอหาเวลามานะ สวยตะโกนน่ะ ได้ไหมอย่าตะโกนเดี๋ยวเขาด่าเอา สวยมากจริงๆเลิศเอาจริงนะเธอบางทีเราเพลินๆเราก็เอ้ย แป๊บๆเนี่ยกำลังจะเดินไปน้ำตกขั้นที่สามน้ำตกชั้นที่สามนะคะชื่อว่าผาน้ำตก ชั้นสี่ อกนางผีเสื้อ ชั้นห้าเบื่อไม่ลง ชั้นหก ดงพฤกษา ชั้นเจ็ดภูผาเอราวัณ แต่กูนั้น น่าจะผาน้ำตก พอแล้วเพราะขึ้นไปมากกว่านั้นก็คือกูตาย แต่จริงๆนะ ถ้ามาแต่เช้าแล้วไม่มีนัดบ่ายต่อเดินได้นะเพราะเราแข็งแรงเราแบบ ออกออกกำลังกายมาบ่อยเราแข็งแรง แต่ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะปึ๊บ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  กูเหนื่อยกู เราอยากจะบรรยายบรรยากาศว่าฝรั่งเวลาเขามาถึงตรงนี้ น้ำตกเอราวัณชั้นที่สามเขาตื่นเต้นนะเธอเขา Amazing Thailand เรามาเนี่ยคนไทยน้อยมาก แต่แบบเราเห็นความ ตื่นตาตื่นใจเราเห็นถึง เขาเรียกอะไรอะ ความ Amazing ของฝรั่งที่เขามาแล้วเขาบอกโอ้ วิวมันสวยธรรมชาติมันงามอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้เธอน้ำตกสวยมาก เห็นแล้วเราจะรู้สึกอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะขนลุกขนลุกในความ ในความที่บ้านเราประเทศไทยมีทรัพยากรที่มันแบบสวยงามอ่ะ พี่เราก็ไปเที่ยวมาทั่วโลกนะเราก็ชื่นชมประเทศอื่น แต่วันนี้พอเรามาที่ จังหวัดกาญเรามาที่น้ำตกเอราวัณแล้วมันแบบเออว่ามันสวยแล้ว แล้วมาแล้วเราเราได้รับพลังความสุขของนักท่องเที่ยวที่เขามาจากทั่วโลกเนาะเราเห็นรอยยิ้มของฝรั่งอ่ะมันคงเหมือนอารมณ์เราไปแบบ ญี่ปุ่นเนาะเห็นภูเขาภูเขาไฟฟูจิมันคงเหมือนอารมณ์เราเดินทางไป อิตาลีได้ไปเห็นโคลิเซียมอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบความรู้สึกแบบนั้นอะเรารู้สึกว่าฝรั่งเขารู้สึกแบบนั้นอะ สวยมากเธอมันเป็นอะไรที่แบบ ภูมิใจที่เราเกิดเป็นคนไทยแล้วก็ภูมิใจที่ ประเทศเรา มีนักท่องเที่ยวอยากจะมา อันนี้ซอฟต์พาวเวอร์แบบไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องนั่งประชุมสร้างอะไรกันเยอะทำปัจจุบันให้ดี ไหนๆพูดเรื่องนี้เนาะพี่ว่าเข้าใจความว่าซอฟต์พาวเวอร์มากเพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วเห็นซอฟต์พาวเวอร์เกาหลีอเมริกาญี่ปุ่นมาเยอะมาก พี่ว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะคะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่กินแล้วมันอร่อยลิ้นกินแล้วมันสัมผัสได้ถึงความธรรมชาติไม่ต้องใส่ สารเคมีหรือไม่ต้องปรุงแต่งเยอะนะฮะเหมือนกับบางคนหรือเหมือนกับบางกลุ่มคนหรือเหมือนกับ ปัจจุบันเนี้ย ที่พี่บอยมีความรู้สึกว่า เราใส่ผงชูรสไปเยอะจนเกินไปจน บดบังธรรมชาติหรือว่ารสชาติแห่งความเป็นไทยแบบ original พูดเท่านี้แล้วกันพูดเยอะเดี๋ยวจะดูดราม่าเนาะอยากจะเดินขึ้นไปถึงชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดเลยแต่ว่าสภาพร่างคงไม่ไหวนะคะ กิโลครึ่งจากนี้ฮัลโหลตุ๊ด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 ไม่ไหวสามนี่ก็ตื่นตาตื่นใจแล้วนะสวยงามมากๆแวะมาเที่ยวกันนะคะอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณ ช่วงนี้พี่บอยก็เที่ยวเยอะเที่ยวเผื่อทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ